สวัสดีครับแบงค์ครับ วันนี้มาลองกาแฟเชื่อมจิตกันครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่จอนะครับที่หากาแฟแปลกๆมาให้เราได้ลองกัน เอาละเดี๋ยวมาลองทำกันเลย เริ่มจากการเตรียมเมล็ดนะครับ โอเค ปิดฝา แล้วก็บด ผมเลือกเป็นเบอร์ 3 นะครับ ถ้าใช้เครื่องบดตัวนี้ นี่ ได้แล้วกลิ่นค่อนข้างหอมเลยครับสำหรับผมผมว่ากลิ่นมันออกแบบคล้ายๆกล้วยเหมือนกันนะ แต่หอมละมุนมากนะครับ โอเค กดนิดหน่อย เสร็จแล้วก็เข้าเครื่องเลยครับ เตรียมสกัดเลยครับ ลุย รอบนี้ผมจะสกัดออกมาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากกินรสชาติกาแฟแบบเต็มๆ เมื่อสกัดเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำแข็งเลยครับ ผมจะดื่มเป็นเมกาโน่นะครับผม เอาให้เต็มแก้วเลย เสร็จปุ๊บก็ใส่กาแฟเลยครับ อันนี้แอบเติมน้ำมาแล้วนิดนึง เติมน้ำแข็งเข้าไปอีก ได้แล้ว ลุย ได้แรงออก เอ๊ะ แต่ผมว่ามันขมไปหน่อย ขอเติมน้ำเชื่อมนิดนึงแล้วกัน โอ้ย อย่าเติมเยอะเดี๋ยวเมา อุ๊ย เมาได้ไงน้ำเชื่อม คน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 ลุย ดื่มไม่ขับนะครับ